มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้ JK โนเลือกที่จะแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกค่ะทำไมถึงบอกว่าราคาถูก เพราะแปลงนี้มีพื้นที่ 3 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวาค่ะ แต่ราคาเพียง 1,700,000 บาทเท่านั้นนะคะ และบนพื้นที่ยังมีบ้านให้อีกหนึ่งหลังค่ะทุกท่าน เป็นบ้านชั้นเดียวหลังนี้เลยนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องครัวค่ะ นี่คือภาพรวมๆของภายในนะคะ แถมให้แอร์ให้ 2 ตัว ล้อมรั้วให้เรียบร้อยค่ะ มีสระน้ำ1ลูก มีต้นมะม่วง ต้นอินทผลัมอยู่บนพื้นที่ด้วยนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ น้ำไฟมีพร้อม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับอนุสรณ์ดอนเจดีย์ 6 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้ไปรษณีย์ อยู่ใกล้เซเว่น ซีเจ เรียกกันได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะทุกท่าน สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อเลยค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ แล้วมาพบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ